รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เตือนใจคนพูดตรงกับคนไร้มารยาท ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งก็ยังมีบางคนที่ก็ยังแยกแยะไม่ได้ ระหว่างคนพูดตรงกับคนไม่มีมารยาท และก็ไม่ปฏิเสธครับว่าในบางครั้งการที่เราเป็นคนพูดตรงๆมันก็มีส่วนที่ดีอยู่หรอกครับ แต่ทว่ามันก็จำจะต้องรู้จักกาลเทศะด้วย ก็ไม่อยากที่จะให้ใช้ข้ออ้างของการที่ว่าเป็นคนพูดตรงในการปากเสียใส่ใครก็ได้ ก็เพราะว่าบางคนนี้ก็ยังคงแยกแยะไม่ออก ระหว่างการพูดตรงกับการปากไม่ดี พูดความจริงแต่ทว่าทำลายน้ำใจของผู้อื่น แบบนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นคนที่พูดตรงหรอกนะครับ และแม้ว่าจะอายุมากแต่ถ้าหากไม่รับฟังผู้น้อยแบบนี้เขาก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ทำอะไรตามใจตัวเองแต่ไม่สนใจกาลเทศะ ก็ไม่ควรที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเอง ชอบคิดชอบวางแผนแต่ไม่ลงมือทำ ก็ถือว่าเป็นคนที่ไร้ความสามารถ ก็อย่างเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ชอบให้นิยามกับตัวเองว่าเขาก็เป็นคนตรงๆ ซึ่งในความเป็นคนตรงๆของเขานั้น มันก็คือการชอบด่าคนอื่นไปทั่ว ชอบขุดเอานั่นเอานี่มาด่า รู้จักเขาหรือเปล่าก็ไม่ แต่ก็เอาเขามาด่าให้เพื่อนฟัง และพอได้ถามว่าเคยเจอคนคนนั้นจริงๆหรือเปล่า เขาก็บอกได้เพียงแต่ว่ายังไม่เคย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปรู้จักเลย เมื่อฟังเช่นนั้นมันก็คงจะหมดคำบรรยายแล้วครับ และก็อยากที่จะขอเรียนกับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ที่ก็อาจจะเป็นคนพูดตรง ที่อาจจะไม่ถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่ ว่าก่อนที่เราจะพูดได้ว่าเราเป็นคนตรงๆนั้น ก็ควรที่จะถามกับตัวเองก่อนครับ ว่าเราเป็นคนแบบนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเราแค่ต้องการหาข้ออ้าง เพื่อที่จะพูดด่าใครก็ได้แบบไม่ให้โดนสวนกลับ ก็เพราะว่าฉันเป็นคนตรงๆ ถ้าว่าคนตรงๆนั้นควรที่จะเป็นแบบไหน คนตรงๆนี้ก็คือคนที่คิดอะไรก็พูดแบบนั้น แต่ถ้าว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว หากการพูดออกมามันไม่มีประโยชน์ มันไม่สร้างสรรค์ การเป็นคนตรงๆ ก็ไม่สมควรเอาออกมาใช้อย่างพร่ำเพรื่อก็ได้ครับ ถ้าว่าเดี๋ยวนี้นั้นส่วนมากก็มักที่จะเห็นคนเราใช้เวลาคิดก่อนที่จะพูดน้อยลงมาก บางครั้งก็แทบไม่ได้คิดเลย ก็กลับพูดออกมาแล้ว แถมพอพูดแล้ว มันก็กลับก่อให้เกิดความเสียหาย และก็กลับหาทางไม่ยอมรับความผิด ด้วยการบอกว่าฉันก็เป็นคนตรงๆ คิดอะไรก็พูดไปแบบนั้น จริงๆแล้วนั้น ก็อยากที่จะขอเรียนให้ได้ทำความเข้าใจกันเอาไว้แบบนี้กันก่อนนะครับ ว่าเช่นนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะถูกต้องไปเลยสักทีเดียว ก็ถ้าสิ่งที่เราได้พูดมามันทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคนอื่น เช่นนั้นเขาก็ไม่เรียกว่าเป็นคนตรงๆหรอกนะครับ ถ้าว่าเขาก็จะเรียกว่าเป็นคนปากไม่ดีเสียมากกว่า ก็ขอให้ได้ใช้คำให้ถูก ว่าการจะติจะว่าใครก็ตามนั้น ก็หากว่าเป็นการติเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ เราก็สามารถบอกได้ว่านั่นคือการพูดตรงๆ ก็เพื่อที่จะให้เขาได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าการที่เราแค่ต้องการที่จะด่าออกไป ไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนแค่ไหนก็ไม่สน ก็ขอแค่ความสะใจที่ได้ด่า ได้โชว์ศักยภาพที่ไม่ดี โชว์ความเหนือ ได้ความสะใจว่าเราก็ด่าได้ เห็นความเสียหายของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก อันนั้นก็อยากที่จะขอให้เราได้พิจารณาดูให้ดีครับ ก็อยากที่จะให้ได้คิดดูใหม่ ว่านั่นมันก็เป็นสิ่งที่คนปากไม่ดีเขามักจะพูดกันหรือเปล่า การพูดเพื่อเตือนสติคนอื่นนั้น มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่เราจะต้องใช้ถ้อยคำแรงๆในการพูดกับเขา ก็อยากที่จะขอให้เรานี้ได้พูดด้วยความเข้าใจ ใส่ใจ หัดที่จะเอาใจเราไปวางไว้ในที่ของเขา แล้วก็ลองให้เราได้คิดดูครับว่า ถ้าหากว่ามีคนมาพูดกับเราแบบนี้ เราจะชอบหรือเปล่า ก็ก่อนที่จะได้พูดออกไป ก็อยากที่จะให้เราได้คิดไตร่ตรองให้ดีทุกคำพูดครับ ก็หากว่าเราสามารถจะทำได้เช่นนั้น นอกจากว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่น่ารักแล้ว เราก็ยังจะได้ใจของคนฟังอีกด้วยครับ ที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเราได้แสดงให้เห็นว่าเราใช้หัวใจในการพูด ทำให้เขาได้เห็นว่าเราก็ไม่ได้ใช้เพียงแค่ปากที่ขยับขึ้นลงโดยไม่ขึ้นตรงกับสมอง ก็อยากที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาดูให้ดีครับ ก็อย่าให้คำว่าเป็นคนตรงๆกลายเป็นเครื่องมือบังหน้าของการเป็นคนปากไม่ดีเลยนะครับ ก็เพราะว่าวิสัยของคนตรงจริงๆแล้วนั้น เมื่อเขาอยากจะด่าอยากจะติใคร เขาก็จะยอมรับไปแบบแมนๆยอมรับตรงๆ และเขาก็พร้อมที่จะยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือข้อโต้แย้งกลับมาได้เสมอครับ วิสัยของคนตรงๆนี้ ก็หากว่าสิ่งไหนที่เขาพูดไปแล้ว ก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่มันปากไม่ดีจริง เขาก็สามารถที่จะยอมรับข้อผิดพลาดนั้นได้อย่างเปิดเผยครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาคำว่าฉันเป็นคนตรงๆมาบังหน้า แล้วก็ทำเป็นกล้าว่าก็ไม่เคยกลัวใคร ก็เพราะว่าคนที่ได้ยิน คนฟัง หรือแม้แต่คนอ่าน เขาก็รู้ เขาก็ดูออก ก็เมื่อได้พิจารณาดูให้ดีแล้ว การเป็นที่รู้จัก และการยอมรับนับถือ กับการเป็นตัวตลกที่คนเขาเสพเพื่อความบันเทิงในชีวิต แบบที่หาสาระไม่ได้นั้น มันก็มีความแตกต่างกันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง ข้อเสียของคนที่พูดตรงเกินไป ที่ทำให้คนรอบข้างเสียความรู้สึก ท่านผู้ฟังครับ และหากจะกล่าวถึงคนที่ชอบพูดตรงๆ การเป็นคนที่ชัดเจน บางคนเขาก็อาจที่จะมองว่าดี การชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม บางคนเขาก็อาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้ครับ ก็เพราะว่าหากว่าเราไม่ดูบริบท ไม่ดูสถานการณ์ ไม่ดูกาลเทศะ มันก็อาจที่จะทำให้ดูเหมือนกับว่าเราก็ไม่รู้จักที่จะหัดพูดรักษาน้ำใจคนอื่นบ้าง และก็ทำให้กลายเป็นคนที่พูดไม่รู้จักกาลเทศะในที่สุดครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็จึงขออนุญาตมาทำความเข้าใจ ถึงข้อเสียของการที่เราเป็นคนพูดตรงๆ ที่ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เราผิดใจกับคนรอบข้าง รวมไปถึงการกระทบกระเทือนจิตใจของคนอื่นได้ครับ ก็หากว่าเรายังคิดที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมกับคนอื่น ในบางครั้งการพูดตรงๆนั้นมันก็อาจจะทำให้เราใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากครับ ก็เพราะว่าคนเรานี้มากมายหลายคนก็ต่างมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน และบางคำพูดของเรา มันก็อาจจะไปกระทบกระทั่งจิตใจของคนอื่นโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวครับ ในบางครั้งเราก็จึงควรที่จะสังเกตคนอื่นดูบ้าง หัดที่จะใส่ใจคนอื่นบ้าง ว่าอะไรที่เราควรพูดและไม่ควรพูดครับ และถึงแม้ว่าเราจะไม่มีศิลปะในการพูด การพูดตรงๆให้ฉลาดและถูกกาลเทศะในบางเรื่อง มันก็ดีกว่าการพูดตรงๆกับทุกเรื่อง แล้วก็ต้องมาสร้างศัตรู ฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องรู้จักการใช้คำพูดให้ดีครับ หรือที่เรียกว่าคนที่มีศิลปะในการพูด ก็หากว่าเราไม่คิดไตร่ตรองอะไรให้ดี พูดอะไรออกไปโพล่งๆ มันก็จะทำให้เราก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่คิดก่อนพูด ก็เพราะว่าคนที่เขาคิดก่อนที่จะพูดนั้น ก็คือคนที่เขาได้ใช้สติ ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วครับ ก็ถ้าการที่เราได้พูดจาอะไรตรงๆ ที่ก็ดูเหมือนว่าแรงๆ มันก็จะกลายเป็นว่าเราดูจะใช้อารมณ์มากกว่าครับ มันก็จึงไม่มีใครที่เขาอยากจะมาอยู่ใกล้ ก็เพราะว่าคนเราโดยมากนี้ ก็ไม่มีใครที่เขาอยากจะมาอยู่ใกล้ กับคนที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกไม่สบายใจหรอกนะครับ การที่พูดตรงๆ พูดแข็งๆ นี่ก็เช่นกันครับ บางครั้งก็อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้าม เขาก็รู้สึกว่าเราน่ากลัว และก็อยู่ด้วยแล้วมันก็อึดอัด ฉะนั้นแล้ว หากว่าเราจะเป็นคนที่พูดตรงๆ ก็ควรจะพูดในเรื่องที่สมควรพูดครับ จะต้องถูกกาลเทศะ และก็จะต้องไม่ทำร้ายจิตใจของผู้อื่น พูดด้วยเหตุและผล และใช้สติคิดให้ดีก่อนที่จะพูดออกไป มันก็จะเป็นการดีที่สุดครับ แล้วถ้าถามว่าจะพูดจาให้เข้าหูผู้ฟังได้อย่างไร ตามตำราพิชัยสงครามของซุนวูก็ได้เคยกล่าวเอาไว้ครับ ว่าการจะรบให้ชนะ จะต้องรู้กำลังของเขาและกำลังของเรา และก็จะต้องรู้วิธีการรบที่สมบูรณ์ รบร้อยครั้งก็ย่อมจะชนะทั้งร้อยครั้ง ก็เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับการพูดแล้ว เราก็น่าจะประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีครับ ขั้นต่อมาก็คือจะต้องรู้ตัวเรา ก็คือตัวของผู้ที่พูด คือการรู้ตัวเราในฐานะผู้ที่พูดเอง ว่าในตอนนี้ในขณะที่พูดอยู่นั้น เราอยู่ในฐานะหน้าที่อะไร ควรที่จะมีสิทธิและหน้าที่อย่างไร และแสดงบทบาทให้สมฐานะได้อย่างไร และหากว่าเราทราบแล้ว ก็ให้ทำหน้าที่อย่างจริงจัง รู้จักกาลเทศะ และฝึกฝนตนเองอยู่เสมอครับ ขั้นต่อมาก็คือจะต้องรู้เขา ก็คือตัวของผู้ที่ฟัง จะต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร มีความสนใจ และต้องการที่จะฟังในเรื่องอะไร ก็อย่างเช่นว่าเด็กๆ เขาก็สนใจในเรื่องของนิทาน ความสนุกสนาน หากว่าเป็นหนุ่มสาว เขาก็สนใจในเรื่องของความรัก วัยกลางคน เขาก็สนใจในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็เพราะว่าผู้คนนั้น เขาก็ย่อมมีความต้องการฟังและพูดคุยในเรื่องที่มันเหมือนกันครับ วิธีการต่อมา จะต้องรู้จักวิธีการพูด ต้องคำนึงถึงโอกาส เวลา สถานที่ และตัวบุคคล และในทุกครั้งก่อนที่เราจะพูดอะไรนั้น ก็ควรที่จะคิดให้ดีครับ ควรจะระงับอารมณ์ที่ไม่ดี รักษาความใจเย็น ไม่พูดในสิ่งที่จะทำให้ผู้ฟังเสียความรู้สึก เมื่อจะต้องพูด ก็ควรที่จะพูดแต่สิ่งที่ดี ที่มีประโยชน์ ที่มีสาระครับ ต่อมาก็คือการพูดให้ถูกกาลเทศะ กาละนี้ก็ได้แก่เวลา เทศะก็ได้แก่สถานที่ ก่อนที่เราจะพูด เราก็จำเป็นจะต้องดูเวลาก่อนครับ ว่าในเวลานี้เขาพูดเรื่องอะไรกัน ก็อย่างเช่นว่าเขาพูดเรื่องที่เกี่ยวกับการทำสาธารณประโยชน์ ว่าควรที่จะทำอย่างนั้น อย่างนี้ มีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็กลับไปพูดตรงกันข้ามเสียว่าไม่มีประโยชน์ ก็ถ้าหากว่าเราพูดถูกกาลเทศะ มันก็มีประโยชน์ ก็จัดว่าเป็นวาจาสุภาษิตครับ สิ่งที่เราควรจะพูดในลำดับต่อไป ก็คือการพูดแต่คำสัตย์ และคำสัตย์นี้ก็ได้ตรงกันข้ามกับคำเท็จครับ ผู้ที่พูดแต่คำเท็จนั้น ย่อมที่จะขาดความน่าเชื่อถือกับคนทั้งหลาย คนใดที่พูดแต่คำสัตย์ คำที่เป็นจริง และก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น แม้ว่าตัวของเขาจะจากไปแล้ว แต่คำพูดนั้นก็ยังจะคงอยู่ตลอดไปครับ และที่เราควรจะพูดต่อมานั้น ก็คือการพูดไพเราะอ่อนหวาน ซึ่งก็แน่นอนครับว่า การที่เราได้พูดจาไพเราะอ่อนหวานนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ชอบใจของคนทุกชั้น ไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดา เมื่อเจรจากับบุตรธิดาด้วยคำอ่อนหวาน คำนั้นก็ย่อมจะจับใจของบุตรธิดา ก็ทำให้เกิดความรัก บุตรธิดาผู้รู้จักพูด ก็ย่อมจะเป็นที่รักของมารดาบิดาเช่นกันครับ ท่านผู้เป็นใหญ่ หากว่าฉลาดในการปฏิสันถาร กล่าวคำทักทายปราศัยโปรยปรายแก่ผู้น้อยทั่วหน้า ก็ย่อมจะยังตนให้เป็นที่รักนับถือของคนทั้งหลาย อาจจะยังผู้น้อยให้มีแก่ใจทำงานด้วยความภักดี อันวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานนี้ ก็เปรียบได้ดังโอชารส ที่ยังผู้กินให้พอใจ ติดใจ และต้องการที่จะกินอีกครับ สิ่งที่เราควรที่จะพูดในลำดับต่อมานั้น ก็คือพูดคำที่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็คือเมื่อเราจะพูดแต่ละครั้ง ก็ควรที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ ก็อย่างเช่นพูดชี้ชวนให้ผู้ฟังมีความขยันขันแข็งทำงาน โดยที่ชี้โทษของความเกลียดคร้าน ให้ผู้ที่ได้ฟังได้เห็นว่าเป็นเหตุที่ทำให้ยากจน ไม่มีคนนับถือ ทำให้มีแต่ความลำบาก และก็ชี้คุณของความขยัน อดทนทำงานโดยสุจริต ก็คือมีทรัพย์สมบัติ ทำให้สามารถตั้งตัวได้ ทำให้ไม่ลำบาก และก็มีคนเคารพนับถือ หรือจะพูดแนะนำให้ผู้ฟังให้เขาได้เกิดความอุตสาหะ ก็คือทำสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรม ทั้งทางตรงและทางอ้อม และพูดแนะนำให้ผู้ฟังมีความเกรงกลัวต่อบาป ก็คือกลัวความผิด ซึ่งก็มีผลตรงข้ามกับบุญ ก็คือความดีนั่นเองครับ สิ่งที่ควรจะพูดในลำดับต่อมานั้น ก็คือการพูดด้วยจิตที่เมตตา ก็คือผู้ที่พูดนี้จะต้องมีเมตตาอยู่ในใจครับ จะต้องพูดด้วยความปรารถนาดีแก่ผู้ฟัง ไม่ใช่ปรารถนาร้าย ก็เพราะการไม่เบียดเบียนกัน มันก็เป็นสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ ก็ดังคำพระที่ท่านว่าไว้ ว่าความไม่เบียดเบียนกันก็เป็นสุขในโลก ซึ่งก็เป็นความจริงครับ ก็ถ้ามนุษย์เราทั้งหลายนี้ เว้นจากการเบียดเบียนกัน มีเมตตาต่อกัน ต่างฝ่ายก็ต่างทำมาหากินตามฐานะของตน ก็หากว่าคนเรามีเมตตาต่อกัน ไม่ต้องการที่จะเบียดเบียนกัน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมากังวลถึงภยันตราย อันจะพึงมีเพราะความเบียดเบียนนั่นเองครับ ก็หากว่าโลกใบนี้ไร้ซึ่งการเบียดเบียน ไม่ว่าเราจะนั่ง จะนอน จะยืน จะเดิน ก็เป็นสุขครับ ดังนั้น ผู้ที่พูดแต่คำที่ดี ไพเราะ ก็ย่อมจะทำให้ผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ทำให้เขาได้เกิดความชื่นใจ สบายใจ สุขใจ ทำให้คนรักใคร่นับถือ แต่ทว่าในทางตรงกันข้ามแล้ว ก็คือคนที่พูดไม่ดี และถึงแม้ว่าจะบอกว่าตนเป็นคนที่พูดตรงๆ แต่หากว่าพูดไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักกาลเทศะ นอกจากว่าจะทำให้ตนเองเสียชื่อเสียงแล้ว มันก็ย่อมจะกลับมาทำลายคนรอบข้างของเขาในทางอ้อมอีกด้วยครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สังคมสวมหน้ากาก ยิ้มให้ไม่ได้แปลว่าจริงใจ ท่านผู้ฟังครับ ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ที่ร้อนแรงไปด้วยกิเลสตัณหาและการดิ้นรนแข่งขันแย่งชิงเอาตัวรอด และด้วยความที่ผู้คนมากหน้าหลายตาต่างคนต่างที่มาต่างจิตต่างใจ เราก็จึงไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยครับ ว่าคนที่ก็ดูเหมือนว่ากำลังดีกับเราอยู่นี้ในใจของเขากำลังคิดอะไรอยู่ สังคมใส่หน้ากากใบหน้าก็อาจจะอาบไปด้วยรอยยิ้มแต่เขาก็อาจจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างหลัง ก็จึงไม่ควรที่จะใจร้อนเกินไปครับ ก็อย่าพึ่งไปให้ใจเกินร้อยกับใคร อย่าให้ใครเอาความเสแสร้งมาแลกกับความไว้ใจของเราครับ ก็เพราะว่าบางคนนั้นกว่าที่เขาจะออกลายกว่าที่หางจะโผล่ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาก็จะต้องดูกันให้นานๆกันหน่อยครับ ในบางครั้งมันก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเราคิดมากไป แต่ทว่าการคิดให้มากนี้มันก็ดีกว่าการไม่เคยที่จะคิดอะไรเลยครับ ในบางครั้งการที่เราโลกสวยมากจนเกินไปจนได้ลืมมองโลกแห่งความเป็นจริง มันก็อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของเราทำให้สามารถกลายเป็นโลกมืดไปได้เช่นกันครับ ก็ให้เราได้ให้ไปเท่าที่เราได้รับ ใครดีมาก็ดีกลับแบบที่เท่าเทียมกันไปเสียก่อน แต่ถ้าคบแล้วก็มีแต่เสียกับเสียไม่เคยที่จะได้รับ หรือเขาก็ไม่เคยที่จะเกรงใจอะไรเราเลย มันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรครับที่เราจะต้องเอาอะไรไปแลก แลกไปมันก็ไม่คุ้ม ก็มีผู้คนอยู่มากมายหลายล้านคน ล้านความคิดล้านสติปัญญาล้านนิสัย จะให้ชอบอะไรที่เหมือนกันมันก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับ บางคนที่เขามีจริตตรงกันแค่เห็นหน้าค่าตากันก็รู้สึกถูกชะตาจะพูดจะคิดจะทำอะไรก็ถูกใจไปเสียหมด แต่ถ้ากับคนที่ไม่ถูกชะตาแล้วแม้ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรก็จะมีอคติทันทีทำอะไรก็ดูจะขัดหูขัดตาไปเสียหมด ถึงแม้ว่าเราจะทำดีเขาก็ยังคงจะมองเป็นไม่เข้าท่าอยู่ดีนั่นแหละครับ เราก็จึงไม่ควรที่จะไปยึดติดอะไรกับใจของคนให้มันมากนัก ก็ถ้าเรามัวแต่แคร์ความรู้สึกของคนทั้งโลกก็จะใช้ชีวิตได้ลำบากอย่างมากเลยล่ะครับ โดยเฉพาะกับบางคนที่เก่งแต่วิจารณ์เรื่องของคนอื่นในด้านลบ ก็ไม่เห็นจำเป็นอะไรเลยครับที่จะต้องไปให้ความสนใจและให้ความสำคัญ จะทำอะไรก็ต้องมั่นใจอย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไร้สาระจากคนไม่กี่คนให้เขามาทำให้เราลังเล ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้สึกแย่กับอะไรทั้งนั้นครับถ้าในวันนี้เราก็คิดว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว ก็จงขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพเถิดครับ สำเร็จก็คือการที่เราได้ทำพัฒนาไม่ใช่ทำให้คนอื่น ก็ให้เราพอใจในการทำดีที่สุดของเราแล้ว ก็อย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากใครมาทำให้เรารู้สึกผิดหวัง หรือถอดใจกับสิ่งที่เราได้ทำดีที่สุดแล้วครับ และห้าข้อดังต่อไปนี้ก็คือข้อสังเกตระหว่างคนจริงใจกับคนที่เสแสร้ง ก็ลองมาพิจารณากันดูเลยครับ ในข้อที่หนึ่งเรื่องของความเคารพ เขาจะไม่น่าไหว้หลังหลอก ไม่เห็นเงินเป็นใหญ่ ก็เพราะว่าคนที่จริงใจนั้น เขาจะให้ความเคารพกับทุกคนครับ ถ้าว่ากับคนที่เสแสร้ง เขาก็จะให้ความเคารพเฉพาะกับคนที่มีอำนาจเท่านั้น สอง คนที่จริงใจ เขาจะรู้จักประมาณตนครับ เขาจะอยู่ในที่ที่ตัวเองควรอยู่ คนที่จริงใจ เขาก็จะไม่พยายามทำให้คนอื่นๆมาชอบตัวเอง ถ้าว่ากับคนที่เสแสร้งแล้ว เขาก็จะพยายามเป็นอย่างหนัก ที่จะทำให้คนอื่นมาชอบตัวของเขาครับ สาม คนที่จริงใจ เขาไม่ทำตัวมีปัญหา หรือทำตัวเด่น และก็ไม่ชอบเรียกร้อง คนที่จริงใจก็ไม่ใช่คนที่จะเรียกร้องความสนใจ ถ้าว่าคนที่เสแสร้งนั้น เขาก็มักที่จะเรียกร้องความสนใจครับ สี่ คนที่จริงใจ เขาก็จะไม่มาโชว์ ไม่มาเสนอหน้า กับทุกๆสถานการณ์ ที่เขาก็ไม่ได้รู้จริง และก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็เพราะว่ามันไม่ได้ดูเท่ คนที่จริงใจ เขาก็จะไม่คุยโม้ ไม่โอ้อวด ถ้าว่าคนที่ชอบเสแสร้ง เขาก็จะโชว์ออฟอยู่ตลอดเวลาครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่ห้า คนที่เขาจริงใจ เขาก็จะมีความเปิดเผย เขาจะพูดกันซึ่งๆหน้าในสิ่งที่เขาควรพูด จะไม่ปากเก่งลับหลัง คนที่จริงใจนี้ เขาก็จะแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผย ถ้าว่าคนที่ชอบเสแสร้ง เขาก็จะชอบแอบนินทาลับหลังให้คนอื่นเขาเสียหายครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทาง และหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์วิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ